สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง MM Channel นะครับ คลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ใช่ปานเจริญ 2020 หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ คันนี้ครับ ปานเจริญ 2018 นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคันนั้นครับ นี่สงสัยจะจอดรอรถขนข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คันนี้ ไปดูคันนั้นครับ น่าจะปานเจริญ 2020 นะครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆนะ ดันเข้าล้มครับ โอ้ใช่จริงๆด้วยครับปานเจริญ เพิ่มโมเดล 2020 นะครับ ดันข้าวลงอยู่ในน้ำเลยนี่ อาจจะเกี่ยวยากพอสมควรครับ ตอนนี้คนขับจอดคุยโทรศัพท์อยู่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอามาชมกันต่อครับ จะลองลงไปดูนะครับ ใกล้ๆน้ำลึกมากครับนี่ถึงหัวเข่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะปานเจริญโมเดล 2020 นี่ ดันเข้าล้มครับ ทรงเดิมครับสไตล์ปานเจริญครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ครับ ไม่แกะกล่องครับ ข้าวจมน้ำครับ เจอข้าวล้มแบบนี้ รุ่นไหนก็ไม่ไหวครับ น้ำด้วยครับเนี่ย ข้าวเปียกครับ ข้าวเปียกนี่ไม่เอาไปขายเขาก็ไม่เอานะ ก็เอาไปตากเลย ไปขายเขากดราคาเราอีกครับเนี่ย ยากครับช่วงนี้ก็ได้ยินว่าพายุจะมาอีกแล้ว วันที่5นี่ แต่ก็รีบๆเกี่ยวนะครับเพราะว่าอันตรายครับ ถ้ามาอีกรอบนี่สงสัยไม่ได้เกี่ยวชัวร์ครับ แต่แค่นี้ก็ยังหนักแล้วนะครับข้าวยังถูกด้วย ปีนี้ก็เริ่มต้นที่ประมาณ10 บาทนะ แล้วก็ ต่ำลงมานะครับไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะครับ ครับ ปานเจริญ 2020 ครับ เท่แบบสไตล์ปานเจริญครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับ ที่ชัวร์ๆคือเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ครับ เจอข้าวแบบนี้ครับคนขับก็ต้องใจเย็น มากๆเลยครับนี่ ไม่งั้น ข้าวก็ไปกับน้ำเยอะครับ เรียบร้อยครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ